สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อนาวินจูจีน จัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยดวลมาเลเซีย นิชิโนะต้องดู อนาวินจูจีนแข้งจอมเก๋าทีมชาติไทยที่เคยไปค้าแข้งในมาเลเซียซูเปอร์ลีกและรู้จักศักยภาพของแข้งทีมชาติมาเลเซียชุดนี้เป็นอย่างดีหลังจากที่เคยดวลกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ล่าสุดได้เปิดเผยผ่านรายการฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะต้องลงสนามในแมตช์สำคัญที่จะต้องพบกับมาเลเซียส่งท้ายศึกคัดบอลโลก ซึ่งมีผลต่อการไปเล่นรอบคัดเลือกเอเชียโดยการจัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยที่ควรจะเป็นในเกมพบกับมาเลเซีย ซึ่งอนาวินจูจีนเขามีความฝันอยากจะเป็นโค้ชหลังจากแขวนสตั๊ด จึงได้เรียนโค้ชระดับ C License และกำลังเรียนต่อ B License ในเร็ววันนี้ โดย สิบเอ็ด คนแรกของอานาวินมีดังนี้ ผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหม กองหลังนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม มานูเอลทอมเบีย พรรษาเหมวิบูลย์ สถาพรแดงศรี กองกลาง พีรดลฉ่ำรัศมี สารัชอยู่เย็น สามประสานแนวรุก เจริญศักดิ์วงกร ธารวัฒน์ซึ้งจิตถาวร และสุภโชคสารชาติ กองหน้า สุพนัทเหมือนตา โดยทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับมาเลเซียในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล เปิดรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ชุดคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี ไปเล่นยุโรปได้สบาย ลูกเตะเขายิงสวยงามมากเป็นสัญชาตญาณของกองหน้า สุพนัทเป็นคนที่มีคุณสมบัติแทบทุกอย่างในการเป็นกองหน้า ทั้งสัญชาตญาณ การคลองบอล คล่องแคล่วว่องไว นักเตะแบบนี้หายาก ผมเห็นเขาเล่นมานานแล้ว ไปเล่นยุโรปได้สบาย หายากนักเตะวัยนี้ที่ยิงสามประตูต่อเนื่อง แต่สิ่งที่สำคัญคือ เมื่อมีนักเตะอย่างสุพนัทแล้ว เราจะสร้างผู้เล่นรอบข้างอย่างไร เพื่อส่งเสริมให้มีศักยภาพยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนสมัยที่เรามีตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนแล้วจะทำอย่างไรให้นักเตะรอบข้างจะช่วยให้มีคุณภาพมากกว่านี้ เค บี ยู Sport Poll โดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ทำการสำรวจความคิดเห็นเรื่องศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับมุมมองของแฟนบอล เป็นหนึ่งในสุดยอดของเกมลูกหนังที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจและติดตามการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสะท้อนมุมมองของแฟนกีฬาฟุตบอลในมิติต่างๆ สำหรับการสำรวจดังกล่าวดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ที่สนใจและติดตามข่าวสารทางการกีฬาตลอดจนประชาชนทั่วไปทุกกลุ่มสาขาอาชีพที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เพศหญิง สามร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดแปดสอง ซึ่งผลการสำรวจวิเคราะห์ในภาพรวมพบว่าความสนใจที่มีต่อการติดตามการแข่งขัน กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าหนึ่ง สนใจ รองลงมาร้อยละ สิบห้าจุดแปดแปด ยังไม่ตัดสินใจ และร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ยังไม่สนใจ ส่วนสื่อหรือช่องทางที่จะติดตามผลการแข่งขัน กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดหก โซเชียลมีเดีย รองลงมาร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง สถานีวิทยุโทรทัศน์ ร้อยละ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง วิทยุกระจายเสียง ร้อยละ ห้าจุดสามหก หนังสือพิมพ์ และอื่นๆร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ทีมที่สนใจจะติดตามเชียร์ ส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ อังกฤษ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามเจ็ด ฝรั่งเศส ร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง เยอรมัน ร้อยละ สิบสองจุดแปดหก สเปน ร้อยละ เก้าจุดสี่สี่ อิตาลี และอื่นๆร้อยละ หกจุดหนึ่งแปด ส่วนทีมที่คาดว่าจะคว้าแชมป์ส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ฝรั่งเศส รองลงมา ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า อังกฤษ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหก จะเป็นเยอรมัน ร้อยละ สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จะเป็นสเปน ร้อยละ ห้าจุดหนึ่งแปด เบลเยียม และอื่นๆร้อยละ สองจุดห้าสาม ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง เสียหน้าที่การงานการเรียน ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปด เสียสุขภาพขาดการพักผ่อน ร้อยละ สิบสองจุดห้าสาม อาชญากรรม และอื่นๆร้อยละ ห้าจุดสองเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตพงศ์บุญญานุวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกล่าวเพิ่มเติมว่า จากผลการสำรวจดังกล่าวจะเห็นได้ว่าแฟนกีฬาชาวไทยโดยเฉพาะคอลูกหนังต่างให้ความสนใจที่จะติดตามการแข่งขัน ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะรายการฟุตบอลรายการนี้เป็นหนึ่งในเกมสุดยอดของกีฬาลูกหนังที่แต่ละทีมที่เข้าร่วมล้วนแต่เต็มไปด้วยนักเตะระดับเวิลด์คลาสทั้งสิ้น สำหรับสื่อหรือช่องทางในการติดตามผลการแข่งขันพบว่าส่วนใหญ่จะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นหลัก อย่างไรก็ตามศึกการฟาดแข้งในรายการนี้ทีมยอดนิยมที่แฟนลูกหนังชาวไทยสนใจที่จะติดตาม ส่วนใหญ่เทไปที่สิงโตคำรามหรือทีมชาติอังกฤษมาเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยต่างคุ้นเคยและนิยมชมชอบทีมชาติอังกฤษมาอย่างยาวนานก็ว่าได้ ในขณะเดียวกันเมื่อส่องไปที่ประเด็นของทีมที่คาดว่าจะคว้าแชมป์แฟนบอลต่างยกให้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสอดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด เป็นเต็งหนึ่ง และเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับการสำรวจครั้งนี้จะเห็นได้ว่า หากมองไปที่ปัญหาที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสังคมโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญระดับโลก ทั้งนี้ กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นว่าการพนันเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่แฟนบอลบางกลุ่มเข้าไปเกี่ยวข้อง และส่งผลกระทบต่อสังคมอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อให้เกมการแข่งขันรายการนี้เป็นหนึ่งในมิติการกีฬาอย่างแท้จริงจึงขอวิงวอนให้แฟนบอลได้ติดตามชมและเชียร์อย่างสร้างสรรค์ส่วนการพนันหากหลีกไกลได้ก็จะเป็นคุณต่อสังคมโดยรวม แฟนเพจฮิมสนามที่นำเสนอข่าวกีฬารอบด้านทั้งในส่วนของกีฬาภาคเหนือรวมถึงกีฬาระดับประเทศโดยวรุษ วัลลิภากรตั้งคำถามไปยังสมาคมฟุตบอลในช่วงเล่าฮิมสนามถึงประเด็นความไม่ชัดเจนของสมาคมฟุตบอลเกี่ยวกับฟุตบอลรากหญ้าฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกหรือ ที เอ ที่ทุกวันนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าจะจัดหรือไม่จัดโดยมีคำถามว่า สำหรับฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกหรือ ที เอ รายการนี้ยังไม่ชัดเจนถึงแม้จะบอกว่ามีข่าวลือออกมาว่าอาจจะไม่จัดการแข่งขันแต่ความชัดเจนของฝ่ายจัดการแข่งขันยังไม่มีใครออกมายืนยัน ทำให้ทีมที่สมัครการแข่งขันในปีนี้มีมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าทีมคงจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งยังคงก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมกันอยู่เพราะด้วยเม็ดเงินที่มีอยู่แล้วส่วนอีกฝั่งคงจะชะลอไว้ก่อนเผลอๆอาจเลิกซ้อมไปเลยด้วยซ้ำจากการที่ได้เห็นข่าว นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นฝ่ายจัดคนดูแลรับผิดชอบจะกล้าหน่อยไหมกับการที่จะออกมาบอกสังคมว่าตกลงจัดหรือไม่จัด อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่ผมถามคือเรื่องของความชัดเจน จริงๆแล้วเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกถ้ามีการพูดคุยกับผู้สันทัดกรณีในหลายๆมุมในหลายๆมิติเชื่อว่าจะได้รับคำตอบที่ดีกว่านี้กับการที่ประมาณนี้คือ ปีหนึ่งจัดแค่หนึ่งครั้งเพื่อหาทีมขึ้นไทยลีกสาม ซึ่งท่านรวบไทยลีกสี่ไว้เรียบร้อยแล้วอย่าบอกแค่ว่าจาก ที เอ ไปไทยลีกสาม แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะมองถึงเรื่องการพัฒนา ที เอ ไม่เลวทีเดียวจัดแข่งทั้งปีขับไลเซนซิ่งไม่ต้องใช้ถ้าจะใช้อาจจะยังไม่ต้องเต็มที่เหมือนกับระดับไทยลีกสามมันจะทำให้เกิดความคึกคักจะทำให้เกิดการสร้าง ทีมไหนที่ยังไม่พร้อมไทยลีกสามก็เล่น ที เอ กันไปสร้างกันไปต่อยอดกันไป ทั้งนี้มีหลายทีมที่ยกเลิกการเตรียมทีมไปแล้ว บางสโมสรลงทุนไปกว่า ห้าแสน บาทเพื่อเตรียมทีมแต่สุดท้ายยังมีข่าวลือว่าจะไม่จัดเลยตัดสินใจแยกย้ายตัวกันไปแล้วสร้างความเสียหายไปทั่วเช่นกัน ความเคลื่อนไหวของหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แชมป์ไทยลีกสองฤดูกาลที่ผ่านมาที่กำลังเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆทั้งเรื่องสนามและตัวผู้เล่นและอยู่ในช่วงปรีซีซั่นเวลานี้ ล่าสุดโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงขุมกำลังที่จะใช้ลุยในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้านี้ว่า หากมองศักยภาพของตัวผู้เล่น ผมเชื่อว่าเราสามารถสู้ได้ทุกทีม ซึ่งได้ดูรายชื่อนักเตะที่มีอยู่ และที่เล่นอยู่ของฤดูกาลที่แล้วสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ อย่างไรก็ตาม ผมก็ถือว่าเพียงพอกับการที่เราได้นักเตะต่างชาติมาใหม่ ผมก็เชื่อว่าศักยภาพที่เราเห็นตอนนี้ และมาผสมผสานกับนักเตะไทยที่มีอยู่แล้ว เราจะสามารถสร้างทีมให้แข็งแกร่งได้ ซึ่งตอนนี้เราเองก็ยังไม่ปิดในเรื่องของการเสริมตัวผู้เล่น